สวัสดีครับ พบกับผม harniterz กับเกม Ragnarok Online Gravity วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนอาชีพ Mechanic ก่อนอื่นนะครับ เนื่องจากเกมได้วนมาครบรอบ1ปี จึงมีกิจกรรมภายในเกมเยอะเลยนะครับ อย่างเช่น กิจกรรม Jumping แจกตัวละคร High Class Level 99 แจก Jumping Box Level Support Box Lucky ปีวัว Reset Skill และ Status 1 ครั้ง และอีกมากมายเข้าไปร่วมสนุกภายในเกมได้เลยนะครับ นอกเรื่องกันมาสักพักแล้วนะครับ เรามาเริ่มเปลี่ยนอาชีพกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเราต้องขึ้นเรือมาที่จูโน่ก่อนนะครับ แล้วก็มาตรงที่รูปช่างตีเหล็กนะครับ ที่รูปตีบวกนะครับ เงื่อนไขก็คือต้องมีเลเวล 99 job 70 นะครับ หลังจากที่ครบเงื่อนไขแล้วนะครับ ก็มาคุยกับ NPC ด้านขวามือนะครับ คลิกคุยเข้าไปเลยนะครับ คุยอีกครั้งครับ คุยประมาณ 3 ครั้งนะครับ คุยอีกครั้งครับผม คุยไปเรื่อยๆฮะจนเสร็จนะครับ คุยย้ำอีกทีครับ หลังจากนั้น quest จะให้เราไปที่ map จูปิลอสนะครับ ดูได้จาก quest ด้านขวานะครับ เมืองจูปิลอสนะครับ จะลงมาจากด้านล่างจูโน่2 map และเลี้ยวขวานะครับ warp เข้าจะอยู่ตรงกลาง map นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับ เข้า warp ด้านล่างนะครับ ลง warp ด้านล่างอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเข้า warp ทางด้านขวาของ map ครับ เราจะเข้า warp ตรงกลางนี้เข้าไปเลยนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆครับ เดินตรงไปให้สุดนะครับ จะมี NPC ยืนอยู่ตรงบันไดนะครับ หลังจากเข้ามาถึงตรงบันไดแล้วนะครับ จะมี NPC ชื่อสกอล่านะครับ คลิกคุยกับเขาเลยครับ เดี๋ยวเขาจะส่งเราเข้าไปในดันนะครับ หลังจากเข้ามาในดันแล้วนะครับ เราจะคุยกับลูกไฟ ตรงนี้นะครับ เป็นตัวแรกนะครับ หลังจากคุยเสร็จแล้วนะครับ เราจะเดินไปบริเวณด้านซ้ายล่างนะครับ เมื่อมาถึงแล้วเราจะพบลูกไฟเหมือนกันนะครับ เราก็คุยไปเลยครับ หลังจากคุยกับลูกไฟดวงนี้เสร็จ เราจะไปทางขวาล่างนะครับ หลังจากมาถึงเราก็จะพบลูกไฟเหมือนเดิม เราก็คุยเหมือนเดิมครับ คุยให้เสร็จนะครับ หลังจากคุยเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปตรงบริเวณแท่นด้านซ้ายของแมปนะครับ ให้เราไปยืนตรงแท่นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดคุยไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นเราย้ายไปด้านขวาของแมปครับ มาถึงเราไปยืนบนแท่นเหมือนเดิมครับ แล้วก็คุยเหมือนเดิมฮะ หลังจากนั้นให้เดินไปบริเวณแท่นหินด้านหน้านะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ จะมีข้อความขึ้นมา แล้วเราก็คุยนะครับ คุยไปเรื่อยๆครับ หลังจากคุยเสร็จเราจะลงไปด้านล่างนะครับ หลังจากมาถึงด้านล่างแล้วเราก็เหยียบแท่นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ เราก็คุยไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นเราจะกลับไปคุยกับลูกไฟลูกแรกนะครับ ที่เราได้คุยไปนะครับ กลับมาคุยกับลูกไฟลูกนี้นะครับ หลังจากที่เราคุยแล้วนะครับ เขาจะส่งเรากลับไปที่จูโน่นะครับ นี่ครับ เรากลับมาที่จูโน่แล้วครับ หลังจากนั้นเราก็เดินไป NPC ตัวแรกนะครับ ที่เรารับ quest นะครับ เรากลับมาคุยกับ NPC ตัวแรกเหมือนเดิมนะครับ คุยไปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับ เราเปลี่ยนคลาสเป็น Mechanic เรียบร้อยครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ